ฤทธิ์ของยานั้นนะเอาไปออกฤทธิ์ทีนี้เราเนี่ยไม่ได้เรียนมาเราจะไม่รู้ว่าที่มันออกฤทธิ์ยังไงเอาง่ายๆว่า มันเข้าไปออกฤทธิ์แล้ว สุดเสร็จท้ายปุ๊บตัวมันก็ต้องถูกขับออกมาในรูปของของเสีย เสมอ แต่ถามว่าการเอาสารเคมีเข้ามาในร่างกายแล้วขับออกไปเนี่ยมันจะขับออกหมดไหม มันไม่หมดหรอกมันต้องมีส่วนหนึ่งที่สะสมแล้วก็เกิดผลข้างเคียงถูกไหมฮะ ที่โฮมิโอพาธีเขาจะทำไงครับในเมื่อถ้ามัน สมมติว่าเราจะกินยาตัวหนึ่งที่มันเป็นพิษสมมติว่าเอาพิษเอางูเอาพิษงูมาทำนะสมมติว่าเอาพิษงูมาทำเนี่ยถ้าเรากินเข้าไปเราก็จะเป็นพิษเลย หรือถ้าเราเอา เอาเอาพริกมาทำนะกินไปเราก็จะเผ็ดใช่ไหม เราจะทำไงให้มันไม่มีฤทธิ์ของความเสียหายหรือ ผลที่จะตกค้างเขาเขาก็เลยต้องเอามันมาเจือจาง เจือจางก็คือสมมติว่าเราสกัดยาเนี่ยสกัดจากสมุนไพรตัวหนึ่ง อ่า เขาก็จะเอามาละลายน้ำ แล้วให้มันจางนะแล้วก็ผ่านแรงกระแทกแรงๆนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับอ่า ผ่านแรงกระแทกเนี่ย สมมติว่าเราไปสกัดสารชนิดหนึ่งมาเช่นเราจะทำยาจาก พริกที่มี ความเผ็ดรุนแรงเลย นะครับเราสกัดสารพริกนะ เอามาละลายน้ำแล้วเอามาแค่นี้นิดหนึ่งหนึ่งฝานะ แต่ว่าในนี้มีทั้งหมดเก้าสิบเก้าฝานะถ้าตวงแล้วตวงมาได้เก้าสิบเก้า เอานี่รวมกันก็เป็นหนึ่งร้อยนะเขาเรียกว่าหนึ่งต่อร้อย เอาใส่ลงไปในนี้ปุ๊บ กระแทกนะ กระแทกร้อยทีแรงๆอ่ะกระแทกร้อยทีปุ๊บ ถ้าเราชิมดูเนี่ยพริกจะจางไหมฮะ
เผ็ด
มันจะจางลงนะฮะมันจะเผ็ดมันมันจะเผ็ดน้อยลง นะ ทีนี้ไม่พอ
จาง
เราเอาที่จางแล้วเนี่ย มาแค่ฝาเดียวนะครับ เรามาใส่ในขวดต่อไป หรือว่าใส่ในขวดนี้แล้วเราก็กระแทกนะฮะ แต่ว่าในสมมติเราใส่ในขวดนี้นะแล้วเราก็กระแทกนะ กระแทกแรงนะ แล้วเราลองเอามาชิมดูเนี่ยมันจะจางลงไหมฮะ
จางลง
มันก็จางลง ทีนี้ถ้าเราทำแบบเดียวกันเนี่ย มาขวดที่สองร้อย สองร้อยขวดนะ ทำแบบเดียวกันเนี่ยกระแทกร้อยทีแล้วก็เอามาฝาเดียวใส่ในขวดต่อไป ใส่ในขวดนี้กระแทกขวดนี้ เอาขวดนี้มาฝาเดียวใส่ในนี้ ความจางหมดไปไหมครับ มันจะหมดไป พอถึงขวดที่สิบสอง พริกจะไม่เหลือเลยแม้แต่นิดเดียว นะ ขวดที่สิบสามจนถึงขวดที่สองร้อย มันจะไม่มีพริกอยู่ ทีนี้ถ้าเราทำจากสารสารที่มันมีความเป็นพิษเนี่ย ความเป็นพิษจะหมดไปเลย เราจะได้น้ำ ขวดที่สองร้อย มาใช้ ถามว่าความเป็นพิษไม่มีไหมไม่มี ไม่เหลือแพ้กินแล้วแพ้ไหม กินแล้วจะแพ้ได้ไหมฮะ มันไม่มีอะไรเหลืออยู่ในนั้นละ กินแล้วก็ไม่แพ้ นี่คือการสกัดเอา ความปลอดภัยคือว่ากินแล้วมันไม่มีการแพ้ แต่คนก็สงสัยว่า แล้วมันจะเป็นยาได้ยังไงอะ ถ้ามันจางขนาดนั้นเนี่ย มันเป็นเคล็ดลับของน้ำ ซึ่งคนไม่เรียนไม่รู้ แต่ผมบอกเลยว่า เราเข้าใจง่ายสุดเลยคือ คือถ้าสมมุติว่าน้ำเนี่ย นะฮะ เวลาเราไปลอกพลังงานจากพริกมาแล้วเนี่ย เวลาเราเจือจางเนี่ย มันจะมีที่ว่าง ของนะของ พอเรากระแทกปุ๊บเนี่ย น้ำมันจะไปล้อม ล้อมรอบ ล้อมรอบพริก พริกที่เราใส่มาตั้งแต่แรกเนี่ย นะ ล้อมรอบมามันจะเป็นพิมพ์ของน้ำ เล็กๆอยู่ข้างในเราจะไม่ เราจะมองไม่เห็น แต่พอมันมาใส่ใน ในขวดน้ำที่เป็นเปล่าๆเนี่ย มันจะกระจายออก กระจายออกทั่วไปเลย พอเรากระแทกแรงๆ มันจะเพิ่มจำนวนขึ้น มันจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ พิมพ์ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเรากระแทกมาเรื่อยๆ สองหมื่น ครั้งเนี่ย ผ่านมาเรื่อยๆเนี่ย พอถึงขวดที่สองร้อย ขวดสุดท้ายเนี่ยที่เรามาใช้เนี่ย นะฮะ มันจะมีพิมพ์ พิมพ์ของน้ำที่เป็นลอกข้อมูลจากในพริกเนี่ยมา จำนวนมาก ทีนี้ตัวนี้ทำจากอะไร สมมติว่าไบโอเนียสองร้อยเนี่ยนะ บ้านเราเนี่ยเรียกง่ายๆว่ามันเป็นแตงกวา แตงกวาพิษ แตงกวาพิษเนี่ยกินไปแล้วอาจจะเป็นอัมพาตได้ อาจจะไอ อาจจะมีไข้สูง ตัวร้อนวาบๆเลย นะ ถ้าเรากินเข้าไปนะ สมมติว่าลูกมัน คล้ายๆกับลูกมะเขือพวง แต่ต้นมันคล้ายกับตำลึง แต่เขา